พูดดังไฟเฮ็ดหยังอีกน้อ น้อบ่าวแดก ลาวสิดังไฟเฮ็ดหยังน้อพี่น้อง ไปเบิ่ง ลาวสิเฮ็ดอีหยังอีก ลาวสิเฮ็ดอีหยัง เจ้าเฮ็ดหยังบ่าวแดก เจ้าได้หยังกินอีกมื้อนี้
โอ้ย
ดังไฟเฮ็ดหยัง
ดังไฟย่างเนื้อเสือ ว่าสิเฮ็ดน้ำตกมื้อนี้สู่พี่น้องเบิ่ง กินสุกจักเทื่อแหน่ นี่ดังไฟหมักอย่างดีแล้วนี่ เอาส้อมแทงมันเนื้อ เข้าเนื้อหมักไว้แล้วนี่ มันมีก้อนที่เพียงพอดี
ย่างน้ำตก
ย่างน้ำตกพี่น้อง ดังไฟไว้เรียบร้อยแล้ว มา มาพี่น้อง มาบัดนี้มา มื้อนี้สิกินสุกพี่น้องเด้อ น้ำตก น้ำตก ไป บัดนี้เฮา เอามาพี่น้อง มาบัดนี้เฮา ถึงขั้นตอนการเฮ็ดน้ำตกแล้วจ้า ครับ สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆ ท่านครับ สุผู้สุคนเด้อ พี่น้องทางใกล้ พี่น้องทางไกล ต่างประเทศหรือในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ กะซุหม่องซุบ่อนน่ะเนาะพี่น้องเนาะ ซุแก่ซุมุม กะมาพบมาพ้อกันคือเก่าล่ะครับ กับบ่าวแดกเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวแดกมาแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแดกได้อาหารแนวกินแซ่บๆ มาฝากพี่ตอนน้องพี่น้อง น้ำตก น้ำตกเนื้อพี่น้อง น้ำตกเนื้อเสือ เสือฮ้องไห้พี่น้อง ว่ากินแต่ดิบหลาย กินสุกลองเบิ่งพี่น้อง เชื่อบ่ ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมา 2 ปีแล้วพี่น้อง ผมบ่เคยเฮ็ดกินดิบ เอ้ย กินสุกจักเทื่อ นี่ล่ะคลิปแรกพี่น้อง กินน้ำตก อีหลี บ่เคยกินสุกจักเทื่อ กินแต่ดิบ เอ้า มื้อนี้กินดิบ โอ้ย กินสุก โอ้ย ปากแม่ มาพี่น้อง มื้อนี้บ่มีน้ำยาเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีน้ำยา แต่ว่าเล่นสีขาวไปเลยพี่น้องเด้อ สีขาวไปเลยพี่น้อง น้ำฮ้อนพี่น้อง น้ำอุ่น บ่าวแดกคือสิไข้นี่ เจ็บคอพี่น้อง เลยกินน้ำฮ้อน น้ำยาบ่เติมนะพี่น้องเนาะ มันสิว่า โอ้ เขาเล่นหลายแท้ บ่แม่นครับ น้ำฮ้อน น้ำอุ่น มาพี่น้องมา กินข้าวเช้านำกัน บ่าวแดกคือสิไข้นี่พี่น้อง มา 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 เว้าหลายใหญ่ห้าง แซ่บพี่น้อง นี่แหละเหตุผลที่บ่าวแดกบ่กินสุกพี่น้อง มันเหนียว ย่างพอส่ำลาพี่น้อง มากินมันก็เหนียว ข้าวเรือ ผักถั่วก็อยากกินอยู่ ย่านพิษไข้พี่น้อง เอ้ย ตั้งยากจ้ะ แก้หวัดก่อนพี่น้อง บักกระเทียม มีแต่มันมันพี่น้องเด้อ บ่าวแดกก้อยเนื้อเสือฮ้องไห้พี่น้อง น้ำตกไหมล่ะ เดี๋ยวเบิ่งกันพี่น้อง บ่าวแดกย่านผิดไข้ เนื้อติดมัน แซ่บ ปีกจัง เอ้า บ่าวแดกใส่เครื่องหลายโพดพี่น้อง ผักหลาย แฟนว่ากินกระเทียมหลายๆ พี่น้อง มันจะได้หายเป็นหวัดพะนะ แม่นอยู่บ่ โอ้ กระเทียมดอกเมื่อกี้คือเผ็ดเจ็บพี่น้อง โอ้ย กระเทียมพี่น้อง น้ำตาแตกเลย โอ้ย เมื่อคืนนี่บ่าวแดกไข้พี่น้องเลย เจ็บคอเบิดคืนโลด ไอ พอพี่น้อง กินบ่ได้หลายพี่น้อง ไข้ กระเทียมนะ บักถั่วก็แซ่บ บักแตงก็อร่อย แล้วก็มีแนวจะผิดไข้ จักแม่นบ่แม่นนี่พี่น้องเด้อ แต่พ่อแต่แม่เพิ่นเวลาไข้จั่งใดเพิ่นบ่ให้กินบักถั่ว บักแตง บักหุ่ง ตำบักหอม บักหุ่ง เพิ่นบ่ให้กินเลย <coughs> เอาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะพอส่ำนี้แหละครับ พบกันมื้ออื่นมื้อฮื้อเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ขอตัวกินข้าวแล้วไปกินยานอนพี่น้อง เจ็บคอ คอแตกเบิดพี่น้อง เอาละครับ สำหรับมื้อนี้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ